ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย แล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย ตะขาบกลัวแสงทีนะ
อืม
ไม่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 
อ้าว
กูไม่กลัวด้วยจริงๆอ่ะ
ไม่ มันจะเดินวนแสงที่เราเปิดอะตรงเสาอะมันจะวนรอบๆตรงเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้เราโดนอะมัน
อืม
มาแล้วทุกคน
เลย
มาแล้ว
มาเร็ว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 
เอ้ย
ไม่ใช่แบบเดินมาแล้วหางมันฟาดพอดี
เอ้ย
เดินหลังเดินหลังเดินหลัง
ฮาเลยอะ
ฮู้ฮู้
เออ
<laughs> อ่าเบนโจมาอีกแล้วสัตว์
โอ้โห
เอ้ยอะไรอะ
แตง แตวแตว
เอ้ยเป็นเป็นหัวแต่ละแต่ละตัวที่เราเจอเลยอะ
แกคือหุ่นเชิดของฉันแกต้องตามตามคำสั่งฉัน ใครก็ตามที่อะไรอะที่ทำให้แกโดนสาปว่าต่อฟัก
ใครที่ไม่ทำตามเหรอ
เหรอ แล้วทำไมพวกเขาต้องทำกับฉัน
เออ
ทำไมอะฉัน surfing surfing คืออะไรวะ
เออลืมแล้วอะ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลเดี๋ยวแปล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นสินอิงที่ไม่ได้ช่วยอะไรเฮ้ยวาร์ป
ชิปไก่ตะไลแล้ว
โอเค
เฮ้ยไม่ไหวมาเฮ้
กลับมาที่ต้นซากุระสีแดงด้วย
อ้าวกูว่า
ไม่ไหวมา เฮ้ยพี่พี่พี่ต้องไปก่อนนะพี่พี่เฮ้ย
โอ้ไอ้ต้นเหี้ยนี่แล้ว
ฉันฉันแบบ
พวกเลอพวกเลอแปงพวกเลอแปง
พวกเลอแปง
พวกขนมปัง
เออ มันเห็นเป็นบ้านอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้า
ขนมปังแซนด์วิช
เย
ในบ้านก็คฤหาสน์เรนะอีกแล้วอะ
วาร์ป เฮ้ยกลับมา
เอาอีกแล้ว
Let's go
แล้ว
ซากุระสีแดงนะ
นี่นี่มันบ้าน
เฮ้ยทำไมบ้าน
บ้านอีกแล้ว
ฉันเหรอไปไปได้ไงอ่ะ นี่ฉันอยู่บ้านจริงๆแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่บ้านเราเหรอนี่บ้านพวกเราเหรอ
น่าจะน่าจะ
ใช่
เปะเปะ
ต้องมาตั้งทำไมตรงนี้
ก็ก็ก็เอ้ยได้กด
อ้าว
achievement
ฉันรู้สึกเหมือน เหมือนปิดอะไรอ่ะ แล้วนี่มันจริงเหรอ นี่คือบ้านฉันจริงๆแล้วเหรอ
กูวับกูวับกูวับ
บ้านมันอันเนี้ย บ้าน
End of chapter สาม
อ้าว
แล้วมันยังไม่จบอ่ะ
โห ดูดิ เฮ้ย มันเอาทุกตัวละครมาคล้องเลยนี่หว่าไอ้ตะขาบเนี่ย
เฮ้ยมันจบแล้วเหรอ
จบแล้วพี่
น่าจะจบ จบแล้วจบแล้ว
โหเป็นเรื่อง ยี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยซีซั่นเนี้ย
ไม่ไม่ซีซั่นเนี่ย
ดูดิ มันแขวนเป็นหุ่นเชิดเลยอะที่มันบอกเมื่อกี้ไง แกต้องมาเป็นหุ่นเชิดของฉันอะเนี่ยแล้วดูดิแต่ละตัวที่บอสทุกตัวของเราอะไอเบนโจก็ตามไอทูตอะไร
เออ
เฮ้ย
ก็พวกนั้นอะเป็นหุ่นเชิดหมดเลย
ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์
อ่ะ
เฮ้ยเราเจอจักรพรรดิแล้วเรากำลังจะสู้กับจักรพรรดิแล้ว
เออ
เฮ้ย
เราเจอจักรพรรดิแล้วเออ
แจ๋ว เฮ้ยแบงค์เราต้องหัดฝึกใช้ฮาคิแล้วเว้ย
เออ
เอ้ยมึงกูกูว่า chapter สี่แม่ง
เออริวโอเราต้องใช้ริวโอ เราต้องใช้หมัดอัดกระแทกแกทำลายจากภายในไงล่ะเอิร์ธ
เพราะว่ามันต้องมี chapter สี่ไว้เพราะมันบอกว่า end of chapter สามอย่างเดียวมันไม่ได้บอกว่าอะไรว่า end of the game
เออ
โอ้
เออ
โอเคปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบตอนจบเราจะตายกันหมดเราเป็นหุ่นเชิดมันยังจบเลยนะ
โอเค จบเลยนะ อันนั้น bad ending
บางที แบบว่า บางทีแบบว่าตอนจบอะไอ คนที่เราจะไปช่วยอะอาจจะเป็นแบบว่าคนหุ่นเชิดก็ได้นะเว้ย
เอ้ย
เออว่ะ
บอกว่า
เฮ้ย มิเลสไน
เออเป็นไปได้นะ
ก็เป็นไปได้
เรามาหักหลังกันเนี่ย
เฮ้ย
สุดท้ายแล้วก็บอกว่าทำให้บอกว่าครั้งหนึ่งเคยทำฉันเจ็บใจอะไรเงี้ย
เชี่ย
เออ
เราเลยเป็นหุ่นเชิดของแม่งเว้ย
โคตรแจ๋ว
ไอ้เหี้ยคนที่ตามหาก็คือมันเองอะ
เอ๊ะ
เออ อ้าว อ๋อ
ไม่ได้นะเป็นไปได้เป็นไปได้
มัน เออ มันก็แล้วแต่คนสร้างอะ
ใครรู้
ป่ะไปคลิป
ทฤษฎีทฤษฎี
ได้หมด อืม
โอเค
ไปคลิปไปคลิปไปคลิป
โอเค
ปิดคลิปปิดคลิป
มา
ก็
โอเคนะคะ ก็สวัสดี <chuckles>
ก
เฮ้ย ทำไม็แย่งคะ
ก็
ก็ไม่รู้สิทำไมเสื้อถึงแบบว่ามันไม่ได้ซัก
ทำไมฮะ
ไม่มี
อะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้า
ไปเถอะเพลงเริ่มดังแล้ว
เอ้ยอ่ะเจอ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 
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใน เอ่อ episode หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม Pigranger นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ไปดูวิธีการใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดได้นะฮะ ต้อง Pigranger
เมื่อไหร่จะลงคะ เมื่อไหร่จะลง
รอไปก่อนรอรอแป๊บหนึ่งอะรอแป๊บหนึ่งทำอยู่
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะลง
ทำอยู่ทำอยู่
ไม่ หมายถึงตัวเองอะ เมื่อไหร่จะตัดคลิปลงสักทีนะคะ รอไปเป็น สอง อาทิตย์แล้วยังไม่ลงคลิปตัวเองสักที
อย่าลืมติดตามวิถีชีวิตการเอาชีวิตรอดแบบบ้านๆเลยนะฮะ สไตล์ Minecraft ครับ
เอ
Pigranger ครับ
๊ไมค์ครับสไตล์ไทยบ้านว่ะ
ฝาก
นี่เฮ้ย
ฝาก Princess Neko ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ
เออปิดคลิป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 ปิด
โอ๊ย
<laughs> อ่ะอ่ะปิดปิดปิด
โอเคโอเค
โอเคนะ